สวัสดีจ้า
และอย่าลืมครับคุณผู้ชมกับบางกอกวิทยาในเดือนนี้นะครับ
อ๋อ Hack Bangkok
Hack บางกอกเรามีคำถามมอบโจทย์ให้คนดูคุณผู้ชมประชาชนทุกๆคนฮะเข้าไปร่วมตอบคำถาม นะครับ
Hack BKK
Hack BKK มีคำถามอยู่ประมาณ 7 ข้อฮะซึ่งเกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร
โอเค
เพียงแค่คุณถ่ายคลิปของตัวเองและตอบคำถามมา ชนะอาจารย์บอกว่า ได้ไปกินข้าวหมูแดง
หมูแดงนายชุน
อ่า
หมูแดง100 ปี
อ่า
แต่กล่องที่เรากินไม่ใช่อายุ100 ปีนะร้านเขาอายุ100 ปี
อ๋อถ้า100 ปีก็น่าจะ
อร่อยนะเจ้านี้ แบบ
โอ
ไก่เหนียวเห้นียวนะเนี่ย น่าทานไหมครับพวกเรา หมูแดงกุนเชียงผมชอบกินกุนเชียงไง อร่อยมาก ผมก็หวานนะ คนไม่ชอบหวานจะไม่ชอบร้านนี้แต่ว่า ผมชอบกินหวานไง
ใช่ แต่ว่า ดรชัชชาตินี่โหเสน่ห์แกแรงมาก แกกินอะไรคนก็ตามไปหมดแกเหมือนสมัครอะ
เอาข้าวหมูแดงค่ะ เอาทุกอย่างค่ะ
อันนี้ในซอย
ดีไหม กิน อ๋อข้าวหมูแดงผู้ว่าชัชชาติค่ะ ตามรอยผู้ว่าชัชชาติมาท่านบอกว่าร้านนี้ อร่อยพิเศษจากร้านอื่นยังไงผู้ว่าบอกว่าน้ำจะหวานใช่ไหม
หวานนิด
น้ำออกจะหวานนิดๆแล้วก็ไงอีกคะ
แล้วก็จะหอมพวกยาจีน
หอมพวกยาจีน ได้กลิ่นแล้วกลิ่นหอมยาจีนเนาะ
จะมีสมุนไพรที่อื่นเขาไม่ทำไง
อ๋อแต่ที่นี่จะใส่สมุนไพร
ใช่แต่ต้องเคี่ยวไว้วันนะไม่ใช่เอามาใช้เลยนะต้องเคี่ยวไว้เลยเคี่ยวเตาถ่านเนี่ยแหละ
อืม เคี่ยวเตาถ่านเป็นวัน
เป็นวันทิ้งไว้ทั้งวันถ้าพรุ่งนี้ถึงจะมากรองได้
อืม
ให้มันหอมปิดฝาเลยนะห้ามไปคนห้ามไปดู
อ๋อนี่ค่ะลองมาดูเนาะอันนี้ก็จะมีหมูกรอบแต่ท่านผู้ว่าบอกว่าท่านชอบกินอันนี้เลยชอบกินกุนเชียงแล้วก็บอกว่าชอบน้ำหวานๆเราก็ลองเราก็ชอบแล้วเนี่ยค่ะอย่างที่พี่เขาว่าค่ะ
ห้ามไป
น้ำดูน่ากินมากเลยน้ำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองดูดิ
มันเป็นสีธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่ง
สีทำ อืม
ยิ่งใส่พริกน้ำส้มนี่นะเนี่ย
ต้องใส่ด้วยใช่ไหม
ได้เนี่ย
อ๋อต้องใส่พริกน้ำส้ม
โต๊ะก็มีหรือว่าที่โต๊ะให้พี่เขา
อืม ขอพริกน้ำส้มหน่อยค่ะแล้วก็มีดู
นี่ต้นหอมหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ พริกน้ำส้ม พริกน้ำส้มเนี่ยค่ะใส่ลงไป ใส่ลงไป
มันจะได้อารมณ์เลยไลฟ์อีก
แล้วก็ดู <laughs> เออนี่
จะได้อารมณ์แล้วเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอยู่ที่นั่นเลย
แล้วไข่คือเคี่ยวด้วยเหรอถึงเป็นสีนี้
ใช่เที่ยวยาจี
เคี่ยวยาจีน นี่ค่ะ ใส่พริก
ไม่มีชูรส
อืม ไม่มีชูรสด้วย
ใส่หมูไม่มีเราไม่เคยใส่
อืม
ไม่ต้องกลัวใครแพ้ไม่ต้องกลัวเลยไม่มี
อร่อยอร่อย น้ำหวาน ใส่นี่
เรากินหมูทอดหมูย่างเนี่ยก็ยังใส่ชูรสใส่รสดีใช่ไหมแต่นี่ไม่เคยใส่
อืม อืมอืม อืม
ใช้สดๆซื้อหมูสดๆเนี่ยแหละ
อืม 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 คุณเชียง จานนี้กี่บาทนะขอโทษค่ะ
60ค่ะ
จานนี้60แต่เนื้อหมูล้วนๆเต็มไปหมดมีทั้งหมูแดงหมูกรอบไข่แล้วก็กุนเชียง
ครบสูตรอ่ะ
ครบถ้วน อืม อร่อยมาก หมูกรอบกรอบมาก หมดเรียบค่ะ ข้าวหมูแดงนายชุนอยู่ตรงข้ามกับศาลาว่าการเลยค่ะเดินจากร้านมนนมสดมาหน่อยหนึ่ง
ตรงข้ามกับอเมซอน
ตรงข้ามอเมซอนค่ะ
ง่ายๆ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดจากมนนมสดก็เดินมา หมดเรียบ อร่อยมากค่ะ ซื้อกลับบ้าน อีก2 ชุด อืม อืม